สีก็เก็บไว้นะคะ
จะกิน หมู
ใส่ล่าง
มะนาวตะเลงนะ
พนักงานเอ่ออาการโคม่าแล้วหนึ่ง สวัสดีค่ะมืดแล้ว
บ่มืด
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะเลิกงามยามดีนะคะวันนี้เราเปิดออฟฟิศ KPP เราได้เอากวดกวดหรือว่าอะไรนะหินภูเขาไฟลงด้วยนะคะทุกคน เราจะมาทำความสะอาด ถามว่ามันเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ยัง
ยังค่ะ โบมา
มาเก็บ
ออกไปไม่ใช่ของเรา
เออ
สวยเนาะ เด่นเนาะ
ใช่ ไม่เด็ด
มาแล้วจับดู
ว่าเกต
มา
เดี๋ยวพอเสร็จตกก็ได้ไหนถู ก็จะทำความสะอาดอันนี้ก็ เอาไว้ไหนดีแก ไว้ไหนดีแก
เอาออกไปไว้ข้างนอกไหม
เนาะ
อืม
เกะกะเนาะสีก็เก็บไว้นะคะ
เหมือนเสื้ออีทีนเลย
ใน ในเกียงดีนะ โอ้บ่เหลือเด้อคือว่าสีเหลือ มีคนถามอะไรมาว่าน้องอาย ใช้ครีมอะไรทำไมหน้าใส คนอิจฉามาพี่น้อง สำหรับว่าว่าตุเขียแค่ สตีม นี่นะคะบริเวณรอบๆก็จะทำความสะอาดวันนี้นะ
กว้างมาก
กว้างมากเลิศมาก โอ้โห เบอร์
ปะ พูดละ
เราก็ต้องแบบไอเป็นคนแพ้ฝุ่นนะ แพ้ฝุ่นมาก เอาไปจะกินปะ
บอก
แต่ไอบอกว่าจะกิน นี่คืออะไรแก อะไร ที่เราไม่เอาเราก็จะเคลียร์ข้างในนี้ ของช่างใช่ไหม มาเอาข้างในนี้ได้ช่างเด้อเก็บให้ช่างนี่ห้องเก็บของเก็บของดีๆเลยคนนี้ เต็ม
ไล่ตาไปแล้วของว่า
ฮะ
น่าอายยังไปยังมานี่
โอเคโพส ไม่แบบไหน
ฮั่นแหละ
เดี๋ยวจังเคลียร์ทีหลัง อะไรเนี่ย เก็บหมดปล่อย ปล่อยประมาณที่มักจะได้ของ อือหือ อันนี้คืออะไรอ่ะ หลอดชาร์จไฟใช่ไหม หลอดไฟ โอ้ยอันนี้ เอาไว้ตรงกระต๊อบไฟประดับหลอดเตาเผาเขาไม่ไปจัด นี่ค่ะ นี่คือ ใส่น้ำเอา เปิดน้ำกินอันนี้มาแล้วเอาบีบมา อันนี้คืออะไร นี่เป็นไฟ ได้ค่ะป๊อดเปิดขนาดเลย เก็บ พอก่อนทีวันนี้ก็จะไปแพ็คของให้พี่บีเนาะแพ็คไว้เฉยๆเพราะว่าไม่ได้ส่งวันนี้ไปรษณีย์ไม่เปิดนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เป็นจังไฟใหญ่มากเลยนะคน แพ็คของจะพ่นคือโซฟาไฮโลอยู่ตรงนี้
ใหญ่นะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
แพ็คที่ดังก่อนนะ หิวข้าวได้ซื้อพาพี่น้องไปกินขนมจีนอ่ะเป็นอาหารที่ชอบ
ใหญ่มากนะ
มากไหม จะกิน หมูแดดเดียวเด้อจ้าสามารถสั่งได้นะจ๊ะเรามีทั้งเนื้อหมูแล้วก็ เนื้อวัวนะครึ่งโลก็ขายจากครึ่งของครึ่งก็ขายหนึ่งกิโลก็ขายนะจ๊ะอันนี้เป็นเนื้อติดมันนะรอบนี้เอาเป็นเนื้อติดมันมานะคะทุกคนจ้ะเราทำใหม่ทุกวันแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เครื่องนะจ๊ะทำจากมือ ซอยเอง บ่แม่นบ่แม่นไอเฮ็ดนะจ๊ะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนนี่แหละจ้ะก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะเนาะดา ของคนในชุมชนเนาะถ้าใครมีอะไรอย่างนี้ไอก็จะนำเสนอให้คืออาดามนี่เพิ่นมีไส้กรอกแต่ปัญหาคือไอบ่มีเครื่องซีนแต่ถ้าสมมติว่าเพิ่นซีนมาให้ไออย่างนี้ไอก็จะขายให้เพิ่นเลยแต่อันนี้คือไอไม่มีเวลาซีนเลยพี่น้องจ๊ะทุกอย่างก็คือ ตอนนี้อาทิตย์หน้านี้เด็กน้อยก็จะเปิดเทอมพร้อมกันแล้วใช่ไหมลูกไอก็จะแพ็คของกับคุณแม่แค่สองคนเนาะเออนั่นแหละจ้ะก็เลยแบบว่าถ้าอย่างเงี้ยคือ แม่น้องอันดาน่ะ โอ้ยไฟแห้งคืออย่างนี้นะแม่ของน้องอันดาเพิ่นซีนมาเรียบร้อยไอก็แค่แพ็คส่งให้พี่น้องมันก็ง่ายค่ะพี่น้องจ๋าเออนั่นแหละค่ะช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะเป็นเนื้อหมูนะคะอันนี้มาดูลูก นี่นะคะอันนี้เป็นติดมันเนาะ ซีนก็ได้ไม่ซีนก็ได้แล้วแต่เก็บข้างนอกไว้ได้เป็นเดือนนะคะถ้าเราซีนไปนะ แดดเดียวนี่คือเราตากหนึ่งวันนะคะทุกคนจ๋าอย่างนี้เนาะติดมันมันก็จะอร่อยวันนี้เราไม่ซอยนะ ไฟมันจะไม่แรงเอาแรงๆหน่อยนะ แล้วแต่ว่าจะเอาแห้งแบบไหน บอกใคร ใครนะ
ไป
น้องโบบอก
บ่แม่น
ต้องเข้าใจก่อนนะมันเป็นเนื้อหมูแดดเดียวมันไม่ใช่เนื้อหมูแห้งเนาะโบเนาะ
โบ
เนาะโบ
โอเค
นี่นะคะอันนี้ครึ่งโลนะกินหลายคนนะจ๊ะมันเยิ้มๆเลยวันนี้ นี่นะ ทอดใส่หม้อมันสิบกระเด็น ภูมิปัญญาของเก็บ
ไม่กระเด็นจริงๆ
นี่เห็นไหม กินกับส้มตำนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าผู้ใดมักแบบน้อยๆค่ะก็ซอยน้อยๆจ้ะ ใครชอบใหญ่ๆอย่างนี้ก็เอาคำใหญ่ๆเนาะ นะคะทุกคนจ๋าอันนี้คือติดมันนะ เน้นก่อนนะคะเนื้อของเราไม่ใช่เนื้อแห้งนะบางคนที่เข้าใจว่าเป็นเนื้อแห้งเนื้อแดดเดียวเนี่ยก็คือ ตากหนึ่งแดดตากหนึ่งแดดแล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งให้พี่น้องกินนะคะรสชาติมันแตกต่างกันยังไงแดดเดียวก็คือมันยังคงความนุ่มละมุนในลิ้นนะคะแต่ว่าเนื้อแห้งคือเนื้อมันก็จะแห้งไปก็จะมีความแข็งนะคะความแตกต่างของเนื้อแดดเดียวแล้วก็ เนื้อแห้งค่ะเนื้อสดเดเนื้อสดเป็นแบบไหนเกต
นุ่ม
นุ่ม ละมุน
ละมุน
ใช่ค่ะละลายในปาก
ใช่
ก็คือไม่ผ่านแดดเขาก็เรียกว่าเนื้อสดเนื้อสดไม่มีขายนะจ๊ะไปที่ตลาดได้เลยค่ะแอน หรือว่าเราจะทำเนื้อเน่าขายแก ดูสิแกน่าอร่อยเนาะ นี่นะคะ
อือหือ
โอเค เราเผลอ เราเผลอไปล้างหม้อแค่นิดเดียว ก็เกียมไปเลยสิคะ นี่นะคะ
มาแล้วตำอย่างนาย
ลุ้นลุ้นลุ้นเอา วันนี้ไม่ได้ตำให้กินนะเพราะว่าปลาร้า เค พี พี หมด นะคะทุกคนจ๋าไปกินกับส้มตำนะ ไปกันเลยค่ะนี่นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> คุณแม่ยังไม่ชินกับกล้องนะคะ ซื้อมาสามสิบบาทนี่ เพิ่มความอ้วน กลบหมูแดดเดียวของเรา วันนี้มีออเดอร์ไปศรีสะเกษหนึ่งกิโลนะคะ อันนี้เป็นมะขาม
อืม <laughs>
<laughs> พุทราจีน แจ่วลาว เค พี พี กินย้าย สวัสดีค่ะก็นา คุณยายภาษีอาเลยจ้ะ
เข้า พูดตา
เออใช้ตาดิ
สิ้นนะตา
นี่นะคะ เรามักออกกล่องได้ อืมอร่อย หมูติดมันอร่อยมาก อืมลืมเอาของหอมมา อืม มาเบิ่งเจ๊
จะอ้อมให้
ออมเมื่อวาน ข้างใน
ให้กระจุย
พรีเซนเตอร์ไปใส่นอ
เยอะแล้วอยากให้กินข้าวนั้น
อืม พรีเซนเตอร์บ่มา ค่าโตบ่ขึ้นเพิ่นเลยบ่มา นี่ค่ะ โบกิน สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ ยายเขินยาย อืม ยายเพิ่นยังบ่กินนะจ๊ะบางคนสิว่าโอ้ยเจ้าคือกินบ่ท่าพ่อแม่เลย คนละเฮ็ดคลิปก่อนนะยายเนาะจังกิน
โอ้ละไม่อยากเข้าที่ ตั้งแต่ทำงานเลย
อืม จบแล้ว เข้ามา เป็นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วบ่มีหอม อืม อร่อย
จะไปเก็บตอนไหน
แต่แรงหวานแต่ว่าตอนเช้าก็บ่ปวดนอนก็บ่ได้ตอนเช้าก็ปวดนอน
อืม
มันคือหลังขาดหลังดอก
เนื้อหมูแดดเดียว สั่งได้
ไปซีดมอตุ้มมาหน้าตะเลงนะ
อืม อร่อยซะเหลือเกิน ส้มตำให้เนี่ย เยี่ยหมูป่า เจอสินค้าทักมาได้นะคะ มีขายทุกอย่างค่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ